ตัวนี้เพิ่งตัดเสร็จนะคะ ลูกค้าจากภูเก็ตนะ สั่งตัดเข้ามานะคะ เป็นลายดอกกุหลาบนะ สั่งตัดอัดกาวตัดป้ายนะคะ ตัวนี้นะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ผ้าตัวนี้ยังมีอยู่หลายสีแต่สีชมพูนมหมดนะคะ แต่สีเขียวมิ้นเข้ามาแล้วนะ เขียวมิ้นนะที่ใครรอเขียวมิ้นสั่งได้เลยนะคะ ราคาผ้านะคะ ผ้าอย่างเดียวนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ถ้าสั่งตัดแบบนี้นะคะ ค่าตัดห้าร้อยบาทนะคะ